เทบล็อก แผ่นพื้นทางเดินลายใบพัดนะครับ เริ่มแรกเราก็ทาด้วยน้ำมัน เครื่องเก่านะครับน้ำมันมอเตอร์ไซค์นะครับ ทาบางๆนะฮะ ครับจากนั้นก็เทปูนลงไปนะครับ อัตราส่วนของปูนก็ ทรายประมาณหนึ่งถังนะครับหินประมาณครึ่งถัง ปูนสักครึ่งถังนะฮะ น้ำครึ่งถังนะครับ จากนั้นก็เทลงไปเลยนะครับ แล้วก็ไล่ด้วยฟองอากาศ ครับเติมให้เต็มนะครับ เมื่อเติมปูนให้เต็มแล้วนะครับเราก็ปาดให้เรียบนะครับ ใช้แผ่นเหล็กอะไรก็ได้ครับ เสร็จแล้วครับรอแห้งนะครับถึงจะมาค่อยแกะนะครับ หาวิธีการแกะของแผ่นพื้นทางเดินรูปใบพัดนะครับง่ายๆนะครับเราก็แค่ ดึงออกง่ายๆนะครับ แค่นี้ก็หลุดแล้วนะครับ จากนั้นเราก็ยกไปตากนะครับ ครับ แล้วรอให้แห้งเราถึงจะมาทำการทาสีนะครับ มาทำการทาได้เลย นะครับ สีแล้วก็แบ่งมาหนึ่งมาหน่อยนะจาก กระป๋องนะฮะ แล้วก็ผสมน้ำไปนิดหน่อยนะครับเพื่อไม่ให้มันข้นเกินไป ด้านข้างเราก็ต้องทาด้วยนะครับ ครับผม แล้วเราก็เอาไปตากนะครับแล้วก็รอให้แห้งเราถึงจะมาทาเคลือบนะครับ พอแห้งแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะมาทาน้ำยาเคลือบเงาครับ เอ ร้อยนะครับสำหรับเอาไปทาพวกกระถางอะไรเงี้ยนะฮะ ทาให้ทั่วแผ่นเลยนะครับ เราก็แบ่งมาใส่ใส่แก้วนะครับค่อยทา เมื่อทาเสร็จแล้วเราก็เอาแปรง ไปแช่ ใน น้ำมันสนนะครับครั้งต่อไปเราก็จะมาใช้ต่อได้ เสร็จแล้วครับ เหลือแล้วก็เทใส่ในแกลลอนไว้เหมือนเดิมได้นะครับ
ใครสนใจที่จะนำเอาไปทำเป็นอาชีพเสริมหรืออาชีพหลัก หรือทำใช้เองก็ติดต่อกลับมาผมได้นะครับ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดติดตามนะครับ ผมก็จะมีคลิปใหม่ๆมาลงเรื่อยๆนะครับ ครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ